จะเห็นได้ว่าการสืบต่ออายุพระศาสนาไม่ใช่เรื่องง่าย ถาวรวัตถุวัดวาอารามต่างๆ ที่สร้างขึ้นมา ร้อย สองร้อย สามร้อยปีมันก็จะสืบทอดกันมา อย่างวัดโนนพระแก้วนี่ก็สืบทอดกันมา สี่ร้อยกว่าปี จนมีหลักฐานอยู่ หลักฐานที่เป็นอุโบสถที่เป็น ที่เป็นลานเจดีย์เก่า ที่เป็นเจดีย์เก่า เป็นอิฐเป็น ศิลาที่เคยผุพังลงหลายๆที่นะที่ผ่านมาเป็นร้อยสองร้อยปีเหมือนกับอยุธยาสุโขทัยวัดวาอารามต่างๆเมืองต่างๆ คือถ้าเป็นถาวรวัตถุมันก็ยังเห็นเป็นเค้าโครง คน รุ่นหลังที่สืบทอดจากนี้ไป ก็จะได้อาศัย สายอาถาวรวัตถุอาศัย หลักฐานที่พอมีนั้น สืบประวัติและค้นประวัติสืบทอดต่ออายุพระศาสนาต่อๆกันไป แม้ศาสนาทุกวันนี้จะ สองพัน กว่าปีก็เริ่ม จะเริ่มสั่นคลอนเริ่มอะไรลงก็ตาม แต่ก็ยังมี มีหลักฐานให้เห็น แล้วก็มีให้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติ พอมีหลักฐานให้ปฏิบัติ มันก็จะเป็นเครื่องเชื่อมโยงในเรื่องของการปฏิบัติ ปฏิบัติก็จะยังคงอยู่ คือมีความเชื่อมั่นว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อปฏิบัติแล้วก็จะยังคงอยู่ คำสอนธรรมะของพระองค์ยังคงอยู่ ไม่ ไม่เสื่อมสลายตามวันเวลา เพราะว่าคำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่ ทรง ทรงไว้ซึ่งธรรมะอย่างแท้จริงนะ เรียกว่าสัจจะอริยสัจสี่นะทรงไว้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย คือทรงไว้ไม่ได้เสื่อมไปตามกาลเวลา อย่างถาวรวัตถุหรือสิ่งก่อสร้าง ก็ยังเสื่อมตามกาลเวลาต้องมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ แต่ธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์ไม่ต้องมีการ บูรณะขึ้นมาใหม่ คือคำสอนก็ยังดั้งเดิมอยู่เหมือนเดิม คำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านสอน สองพัน กว่าปีก็ยัง ยังคงอยู่ คำสอนธรรมะยังคงอยู่ จนถึงปัจจุบัน เพราะว่ามีการสืบทอด มีการศึกษาเล่าเรียนอย่างที่กล่าวมา การที่ อายุพระศาสนาได้สืบทอดมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถาวรวัตถุเรื่องการสวดมนต์เรื่องการ ทำสมาธิเรื่องการปฏิบัติ สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ โลกนี้หรือความเป็นอยู่ในโลกนี้ยังมีความสงบร่มเย็น เพราะมีที่มาก็คือ อายุของพระศาสนายังคงอยู่ตราบใดความสุข ความ สำเร็จที่บังเกิดขึ้นก็จะยังคงอยู่ตราบ ตราบนานเท่านานเพียงนั้น ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ เทคานหล่อเจดีย์สร้างเจดีย์แม่ของคงคา ให้เป็นอายุพระศาสนา อายุของพระศาสนานี้ก็จะคงอยู่อีกยาวนาน ก็เป็นการต่ออายุพวกเราด้วยพวกเราก็อธิษฐานดีๆให้อายุขัยยืนยาว อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้ ตั้งใจต่ออายุพระศาสนา ก็ขอให้มีอายุยืนยาว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขยืนเดินนั่งนอนเป็นสุขสมความมุ่งมั่นปรารถนา